สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะคะ มาเจอกับพิมพ์อีกแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะพิมก็จะมาบอกต่อกาแฟดีๆ ที่คนหุ่นดีๆเนี่ยเขาเลือกทานกันค่ะ แน่นอนเลยนะคะว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนเนี่ยก็จะต้องดื่มกาแฟเป็นประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าจะดื่มยังไงให้อร่อย และก็ไม่อ้วนเนี่ยก็ต้องเลือกทานตัวนี้เลย นี่เลยค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะ กาแฟของ S Secret ตัวนี้เลยนะคะ
วันนี้นะคะเป็นเมล็ดกาแฟอาราบิก้าแท้ค่ะ สายพันธุ์โคลัมเบียจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะ หอมอร่อยเข้มข้นมาพร้อมกับสารสกัดคอลลาเจน ที่ช่วยบำรุงผิว และแอลคาร์ทินีนที่ช่วยในเรื่องของการคุมน้ำหนักเร่งการเผาผลาญนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของมอลโตเดกตินค่ะ INULIN FIBER สารสกัดจาก zinc แมกนีเซียม แคลเซียม สารสกัดจากไซเลียมฮัสก์และสารให้ความหวาน หญ้าหวาน หรือสตีเวียนั่นเองค่ะ หอมกลมกล่อมมากๆเลย
ดื่มง่ายพกพาสะดวกด้วยนะคะ อย่างที่พิมพ์บอกไปนะคะว่าสารสกัดของเขานะคะ ทุกตัวเนี่ยมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของความอ้วนเลยค่ะ ก่อนพิมพ์ดื่มเจ้าตัว S Secret ตัวนี้นะคะ ประมาณ หนึ่ง เดือนนะคะ ปกติแล้วเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ สี่สิบแปด ค่ะ แต่ว่าตั้งแต่ดื่ม S Secret ตัวนี้ไปนะคะ น้ำหนักก็เหลือแค่ สี่สิบห้า เท่านั้นค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คนที่มีโรคประจำตัวเนี่ยก็สามารถทานได้ค่ะ โรคประจำตัวที่พิมพ์ว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความดันเบาหวานไขมันในโลหิตสูงนะคะ หรือว่าจะเป็นคุมน้ำตาลนะคะ ก็สามารถทานเจ้าตัว S Secret ตัวนี้ได้ค่ะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากซื้อกาแฟ S Secret ตัวนี้ไปให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็สามารถซื้อไปให้ท่านได้เลยนะคะ แล้วก็สาวๆคนไหนนะคะ ที่แขนใหญ่ขาใหญ่ใส่อะไรแล้วหุ่นไม่เป๊ะนะคะ ก็ต้องลองกาแฟตัวนี้เลยค่ะ S Secret ตัวนี้เลยนะคะ เคล็ดลับของพิมพ์นะคะ พิมพ์เนี่ยก็จะดื่มหนึ่งซองค่ะ ก่อนอาหารมื้อแรกนะคะ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีแค่นี้ก็ไม่อ้วนแล้วค่ะ นี่เลย S Secret ตัวนี้เลยค่ะ